ครับบรรยากาศสบายๆที่เห็นอยู่ตรงนี้นะครับ เปรียบเสมือนกับโรงแรม ห้า ดาว อันนี้เป็นคอนเซปต์มาลดีฟนะครับที่เรายกมาไว้ตรงนี้ จริงๆแล้วเราอยู่ในบรรยากาศของคอนโดมิเนียมนะครับ ชื่อ Grene Condo นะครับซึ่งอยู่ตรงดอนเมืองสรงประภานี่เอง ไม่ได้ไกลจากกรุงเทพ ครับเราสามารถที่จะพักผ่อนหลังจากกลับมาจากที่ทำงานเหนื่อยๆตอนเย็นนะครับ เดิมทีที่แปลงนี้นะครับ สิบเจ็ด ไร่เนี่ยเราเคยออกแบบให้เป็นทาวน์โฮมนะครับ หนึ่งร้อยสี่สิบ กว่าหลังเท่านั้นเอง ทีนี้พอออกแบบเป็นทาวน์โฮมเนี่ยก็ไม่สามารถที่จะใส่สระว่ายน้ำขนาดใหญ่หรือว่าฟิตเนสขนาดใหญ่ได้นะครับ เพราะว่าพื้นที่ค่อนข้างจำกัด เราก็เลยลองหาทางเลือกอื่น ก็เลยเกิดไอเดียขึ้นมาว่าเอ้ยทำเป็นคอนโดดีกว่า เมื่อก่อนเนี้ยที่แถวบริเวณดอนเมืองเนี่ยครับก็จะเป็นทาวน์โฮมกับกับบ้านเดี่ยวค่อนข้างเยอะนะครับเราเราก็เลยต้องการหาสินค้าอีกประเภทหนึ่งที่เข้ามาตอบโจทย์สำหรับครอบครัวที่ขยาย สำหรับครอบครัวขยายนะครับก็คือเด็กจบใหม่ที่ต้องการจะมี อสังหาริมทรัพย์เป็นของตัวเองนะครับก็สามารถที่จะซื้อ คอนโดตรงนี้ได้นะครับในมูลค่าล้านกว่าบาทแค่นั้นเองแล้วก็ สามารถที่จะพาครอบครัวมาใช้บริการ นะครับ ส่วนกลางต่างๆเนี่ยได้ในวันหยุดเสาร์อาทิตย์นะครับแล้วรวมถึงสระ สนามเด็กเล่นที่ที่เราเห็นอยู่ตรงนี้ด้วยนะครับ ไอเดียคอนโด Vacationcondo ที่เราตั้งใจทำสำหรับโครงการนี้นะครับก็คือต้องการจะฉีกรูปแบบจากการที่ เป็นคอนโดในรูปแบบเดิมๆนะครับที่ทำเป็นตึกเรียงขนานกันอย่างเงี้ยครับแล้วก็ห่างกันแค่ สิบสอง เมตร บรรยากาศก็จะรู้สึกว่าอึดอัดนะครับไม่โปร่งโล่งมองไปก็จะเห็นเพื่อนบ้านนะครับแต่ว่าในคอนเซปต์ของของ Vacationcondo ที่เราต้องการทำในนี้ก็คือผมกับน้องสาวเนี่ยซึ่งเป็นสถาปนิกนะครับก็วางวางแผนไว้ว่าอยากจะฉีกรูปแบบของคอนโดให้รู้สึกว่าเราอยากกลับมาบ้านแล้วก็อยากจะมาพักผ่อนที่คอนโดของเรานะครับก็เลยเป็นสวนตรงกลางที่กว้างขวางมากนะครับระหว่างตึกถึงตึกเนี่ยห่างกันถึง หกสิบ เมตรนะครับเราจะรู้สึกว่าเอ๊ะ เหมือนเราไม่ได้กลับมาอยู่ในคอนโดเรากลับมาอยู่ในรีสอร์ทครับและนี่ก็เป็นไอเดียของคอนโดที่เราต้องการจะให้เป็นจุดเด่นของโครงการเรานะครับซึ่งฉีกออกไปจาก รูปแบบเดิมๆที่เราเห็นตามท้องตลาดในปัจจุบันครับ นอกเหนือจากสระว่ายน้ำห้องออกกำลังกายขนาดใหญ่นะครับห้องประชุมเรายังมี co-working space ในบรรยากาศสบายๆอย่างนี้นะครับเพื่อให้ลูกบ้านเนี่ยได้มานั่งทำงานหรืออ่านหนังสือในวันหยุดนะครับหรือแม้กระทั่งตอนเย็นหลังเลิกงานก็ตามนะครับ